ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี ผู้ขอรับการประเมิน นางนิรมนแพงวิเศษ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี ประวัติการศึกษา ปีพ.ศ. 2535 สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง การบัญชี จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล จังหวัดนครราชสีมา ปีพ.ศ. 2537 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต การบัญชี จากมหาวิทยาลัยวงศ์ชวริตกุล จังหวัดนครราชสีมา ปีพ.ศ. 2541 สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี ปีพ.ศ. 2545 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานคร ปีพ.ศ. 2554 สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2537 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนระยองวิทยาคม ช่วยราชการสำนักงานสามัญศึกษาจังหวัดระยอง ปีพ.ศ. 2540 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนนาหนองทุ่มวิทยา จังหวัดชัยภูมิ ปีพ.ศ. 2546 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 5 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ปีพ.ศ. 2555 ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนธัญรัตน์ จังหวัดปทุมธานี วันที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี ประวัติโรงเรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี ตั้งอยู่เลขที่ 80/4 หมู่ 5 ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เดิมชื่อว่า โรงเรียนลำลูกกา ได้รับการประกาศจัดตั้งจากกระทรวงศึกษาธิการเมื่อปี พ.ศ. 2510 เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2546 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศเปลี่ยนแปลงชื่อโรงเรียนจากโรงเรียนลำลูกกา เป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการลำลูกกา ในวันที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2557 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการลำลูกกา ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี ผลการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาของนางนิรมนแพงวิเศษมีดังต่อไปนี้ 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 1.1 การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการดังนี้ มีส่วนร่วมประชุมจัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพื่อให้ความรู้ ส่งเสริมสนับสนุน และสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน ประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคีเครือข่าย ประชุมผู้บริหาร และคณะครู โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี ดำเนินการตามแผนตามกำหนดอย่างถูกต้อง ชัดเจน มีประสิทธิภาพ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เช่น กิจกรรมการนิเทศการสอน เป็นต้น มีส่วนร่วมในการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรมตามความสนใจ พัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ เช่น อบรม ประชุม สัมมนา อบรมออนไลน์ อบรมเชิงปฏิบัติการ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ศึกษาดูงาน ศึกษาแหล่งเรียนรู้ เป็นต้น มีส่วนร่วมพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ มีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุน การจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีส่วนร่วมในการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ดังนี้ มีส่วนร่วมประชุมให้ความรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการพัฒนาการอ่านเขียน ปฏิบัติด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกันของคณะครู ถึงแนวทางการพัฒนาผู้เรียนในด้านการอ่านและเขียนภาษาไทย มีส่วนร่วมในการวางแผนเพื่อแก้ปัญหา พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุน ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ที่ส่งเสริมทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย รวมถึงการสอนซ่อมเสริมให้แก่นักเรียน ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ แต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ นิเทศติดตามผลการจัดกิจกรรม มีส่วนร่วมส่งเสริม สนับสนุน ให้ความรู้ ให้ครูมีการจัดทำสื่อ หรือผลิตสื่อนวัตกรรมอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง และมีการจัดทำคลิปวิดีโอสอนนักเรียน ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 มีส่วนร่วมวางแผนนิเทศ และติดตามอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมสรุปติดตามการรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ เช่น รายงานการนิเทศการสอน มีการดำเนินกิจกรรม การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษาดังนี้ มีส่วนร่วมการจัดทำแผน ระดมทรัพยากรจากภาคส่วนต่างๆ ผู้ปกครอง ชุมชน สมาคม มูลนิธิ หน่วยงานราชการ ร่วมดำเนินการตามแผนระดมทรัพยากรจากภาคส่วนต่างๆ ผู้ปกครอง ชุมชน สมาคม มูลนิธิ หน่วยงานราชการ การระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อเกิดประโยชน์ทางการศึกษา 1.3 การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการดำเนินกิจกรรมทางการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ดังนี้ มีแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุน ให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบ กฎหมาย วินัย จรรยาบรรณ ในการปฏิบัติงาน และป้องกันการกระทำผิดวินัย ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการควบคุม กำกับ การปฏิบัติงาน ยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีการสรุปรายงาน ผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง การดำเนินงานโดยมุ่งเน้นกระบวนการในวงจรคุณภาพของเดมมิง PDCA ส่งเสริม สนับสนุน ครูเข้ารับการอบรมหลักสูตรต่างๆ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูที่เข้ารับการอบรม นำเสนอผลการอบรม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย จัดทำข้อมูลบุคลากรที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลเกียรติบัตรประจำปีการศึกษา 2563 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการคัดเลือกเพื่อประกาศเกียรติคุณ ยกย่องเชิดชูเกียรติ ปีพ.ศ. 2563 จากคุรุสภา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปทุมธานี จัดทำคู่มือข้อกำหนดวินัย และการดำเนินการทางวินัย การอุทธรณ์และการร้องทุกข์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมชี้แจงครูและบุคลากรทางการศึกษา เกี่ยวกับระเบียบ กฎหมาย วินัย จรรยาบรรณ ในการปฏิบัติงาน และป้องกันการกระทำผิดวินัย ประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยยึดหลักการบริหารตามหลักคุณธรรม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่ง และปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัย และจรรยาบรรณ ไม่มีเรื่องร้องเรียน และไม่ถูกดำเนินการทางวินัย มีการดำเนินกิจกรรมทางการส่งเสริม ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาวิชาชีพ ดังนี้ ประชุมผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และร่วมจัดทำโครงการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ การพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย บันทึกการปฏิบัติหน้าที่ การเข้ารับการพัฒนา รายงานผลการปฏิบัติหน้าที่ การเข้ารับการพัฒนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เผยแพร่ความรู้ สร้างเครือข่าย ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ100%ขึ้นไปด้วยวิธีการที่หลากหลายเช่นการอบรมออนไลน์เป็นต้น 1.4 การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชนมีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไปดังนี้มีส่วนร่วมประชุมผู้บริหารคณะกรรมการบริหารโรงเรียนจัดทำแผนบริหารงานทั่วไปมีส่วนร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานมีส่วนร่วมจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการมีส่วนร่วมประชุมคณะครูและบุคลากรเพื่อดำเนินงานตามโครงการมีส่วนร่วมจัดทำจัดหาวัสดุอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการบริหารจัดการของฝ่ายต่างๆตามที่ได้รับอนุมัติมีส่วนร่วมกำกับตรวจสอบดูแลงานโครงการให้เกิดการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนมีส่วนร่วมจัดทำเอกสารเผยแพร่ข้อมูลและได้ใช้ประโยชน์ในการวางแผนแก้ปัญหาหรือพัฒนางานบริหารทั่วไปมีส่วนร่วมจัดประชุมวางแผนการดำเนินงานมีส่วนร่วมจัดทำคำสั่งมอบหมายงานอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมมีส่วนร่วมประชุมวางแผนกำหนดงานโครงการงบประมาณแผนปฏิบัติงานด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมที่ชัดเจนมีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนดังนี้มีส่วนร่วมจัดทำดูแลรักษาจัดบรรยากาศภายในสถานศึกษาให้มีบรรยากาศที่ดีเหมาะสมในการจัดการเรียนการสอนมีส่วนร่วมกำกับติดตามควบคุมดูแลมอบหมายงานแก่นักการหรือบุคลากรที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินงานที่รับผิดชอบหรือตามที่ได้รับมอบหมายเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีส่วนร่วมดูแลรักษาความสะอาดบริเวณทั่วไปของอาคารเรียนห้องน้ำห้องส้วมให้สะอาดปราศจากกลิ่นรบกวนมีส่วนร่วมในการจัดตกแต่งดูแลบำรุงรักษาต้นไม้ดอกไม้ประดับน้ำพุเพื่อสร้างบรรยากาศสดชื่นสะอาดปลอดโปร่งสวยงามไม่เป็นแหล่งมลพิษเสริมสร้างสุขภาพจิตสุขภาพกายแก่นักเรียนบุคลากรและผู้มาติดต่อราชการตลอดปีการศึกษา มีส่วนร่วมประเมิน สรุป และรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการ โครงการประจำปีการศึกษา มีส่วนร่วมดำเนินโครงการส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชน มีส่วนร่วมจัดประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา วางแผนงานโครงการ กิจกรรมที่ทำร่วมกับผู้ปกครอง ครู และผู้ปกครองเครือข่าย มีส่วนร่วมในการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อเห็นชอบแผนปฏิบัติการประจำปี คณะกรรมการภาคี4ฝ่าย เพื่อเห็นชอบการจัดซื้อหนังสือเรียน มีส่วนร่วมการประชุมผู้ปกครองชี้แจงการดำเนินงานของสถานศึกษา แนวดำเนินการใช้จ่ายเงินโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่อนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมจัดทำแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ประชุมผู้ปกครอง สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี มีส่วนร่วมกิจกรรมกับชุมชน เช่น กิจกรรมทำบุญวันคล้ายวันก่อตั้งโรงเรียน กิจกรรมระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีส่วนร่วมดำเนินโครงการ กิจกรรม โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ มีส่วนร่วมสรุปรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ 2. ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2.1 มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ ศึกษานโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีการพัฒนาตนเอง และได้เรียนรู้ที่หลากหลาย จากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งการเรียนแบบออนไลน์ และการเรียนแบบ on hand พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ในเรื่องยาเสพติด รู้จักหลีกเลี่ยง รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นครูยุคใหม่ มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรฐานสมรรถนะ มีทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ได้ดี มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ดิจิทัล มีการพัฒนาทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีจิตวิญญาณความเป็นครู 2.2 มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้เข้าถึงนักเรียนได้มากที่สุด ได้แก่ใช้โปรแกรม Meeting Zoom Facebook Line การจัดทำคลิปวิดีโอ เป็นต้น ผลที่เกิดกับนักเรียน 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 2. นักเรียนมีสมรรถนะหลัก และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนด 3. มีผลงานของนักเรียนที่สะท้อนให้เห็นการคิดวิเคราะห์ 4. นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการแสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้มากขึ้น ผลที่เกิดกับครู 1. ครูได้รับการพัฒนาในด้านการจัดการเรียนการสอน และนำผลการพัฒนามาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ผลที่เกิดกับสถานศึกษา 1. สถานศึกษามีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการจัดการศึกษา เพื่อช่วยยกระดับผลสัมฤทธิ์และคุณภาพของผู้เรียน 2. สถานศึกษามีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับข้อมูล ข่าวสารต่างๆได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ผลที่เกิดกับผู้รับบริการ ผู้ปกครองและชุมชน มีความเชื่อมั่นและพึงพอใจในระบบการจัดการศึกษาของโรงเรียน
3. ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ดังนี้ มีส่วนร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เข้าร่วมประชุมคณะครู เพื่อรับฟังความคิดเห็นและวางแผน พร้อมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำอย่างชัดเจน มีส่วนร่วมจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ถูกต้อง ชัดเจน แต่ละงานโดยผ่านการพิจารณารับรอง ตรวจสอบจากผู้เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมดำเนินการตามแผนงานที่กำหนดอย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพ มีส่วนร่วมกำกับติดตาม ตรวจสอบการทำงานตามแผนปฏิบัติการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยวิธีการนิเทศรายบุคคล มีส่วนร่วมจัดทำรายงานโครงการต่างๆ เมื่อเสร็จสิ้นโครงการ ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้มีศักยภาพครบทุกด้านที่นำไปสู่ความเป็นเลิศ มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีส่วนร่วมพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ให้มีความพร้อมที่จะใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน
นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี มีหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง และทันสมัย เช่น ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษด้านภาษา MEP เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้เต็มตามศักยภาพ ทำให้นักเรียนสามารถสอบแข่งขันเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัย และคณะที่มีการแข่งขันสูง ได้เป็นจำนวนมากในทุกๆปีการศึกษา ครูและนักเรียนมีความรู้และสามารถบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี มีการบริหารจัดการศึกษาด้วยระบบคุณภาพ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ มีข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนครบถ้วน ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี มีผลการประเมินมาตรฐาน การประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน จากหน่วยงานภายในและภายนอก อยู่ในระดับดีขึ้นไปทุกมาตรฐาน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทางไกล ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ เผยแพร่ผลงาน รางวัลที่ได้รับจากแหล่งต่างๆ จากที่กล่าวมาข้างต้น เป็นผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี ตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา ในโอกาสนี้ใคร่ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่าน ได้ให้คำชี้แนะ แนวทางการปฏิบัติงาน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ